ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ พบกับพวกเราอีกแล้ว SXY Channel นะคะ ก็วันนี้อยู่กับมิก
และลี่ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะ เราก็ยังอยู่กับสปิน
996
996 นะคะ ก็เว็บดีๆที่นี่เลยนะ
นี่จ้ะโปรดีๆ โปรแรงๆ ฝาก 500 นะคะรับ
ใช่
500 ไม่ต้องทำ turn เลยค่ะหรือโปร่อื่นๆอีกเยอะเลยเข้าไปดูหน้าเว็บเขาได้นะคะ
ใช ก็อันนี้เรายอดเท่านี้เนาะ 22 อ่ะประมาณนี้
ข้อ 2 ค่ะ
เบ็ดเท่าไหร่ดีน้องเล่
อ่ะ60ก็ได้ค่ะ50เลยอ่ะ
โอ้โห
อ๋อ
อ่ะ
อ่ะโอเค
อันนี้เห็นเขาว่ากันว่าฮอต
เอา 60ก่อน
ป้า
ดูสิว่าฮอตขนาดไหนฮอตจริงหรือเปล่า
สรุปร้อนเลย
อ่ะลองกดดูก่อน
สรุปร้อนเลยจ้า
หมุนนานตามสไตล์
ต้อง นานนานจริงนะ เทอร์โบไปเลยจ้ะ สตาร์ทไปเลยจ้ะ นี่เทอร์โบแล้ว
อ๋อ
อันนี้เทอร์โบแล้ว
เหมือนเดิม
อ่ะอุ้ย
อุ้ย อ๋อเมื่อกี้แม่
เฮ้ย
ได้600เฉยเลยเอ้างงงนะ
เอาเลิกเลยปะ
อ๋อได้ <laughs> เอาเล่นเอาเล่นเอาเดินไปอ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่ น อ่า ไปอ้าว
ไปดูซิ เขาต่อไปเขาเป็นยังไง
เฮ้ย
เอ้า
อ้าว
อ๋อก็ได้เท่าเดิม60ได้60อ่ะ
อะไรอ่ะ
งงกับเขาเหมือน
อะไรอ่ะแล้วโบนัสไม่เห็นได้เลย
มาอีกไหม อืมถ้าโบนัสกี่อันถึงจะได้มีอ๋อ
แล้วเมื่อกี้ทิ้งเหมือนจะดังได้อะไร
อืม
เราก็อุตส่าห์มีความหวัง โถ เอา
อืม อืม
เฮ้ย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 
อ๋ออ๋อ โอเค120
140ไอเราก็นึกว่าได้เมื่อกี้ได้
อ๋อ 140อ๋อ 20 แล้วก็120เลยเป็น140โอเค
นึกว่าได้สี่ อ๋อ เมื่อกี้นึกว่าได้เป็นได้ประมาณ40,000แล้วเมื่อกี้
มันเป็นสองรอบ อ๋ออันนี้ combo หนึ่งแล้วก็ดูอันที่สองอ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
มันก็ได้หลายๆอยู่นะ
โอเค นี่สอง
เฮ้ย
อ๋ออ๋อสี่ combo
160 แล้ว เอา
อ๋อห้า combo
โธ่
ได้180เอ้าได้ฟรี spin ห้าอัน
เฮ้ยได้ฟรี ได้ฟรี5 อันเอาไปเลย
มาดูกันว่ายังไง
ได้ฟันสิงโตเปล่า
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อเขาจะเป็น
เอา
combo combo มาเนาะ
สิงโตไม่ได้ฟัน
อืม เหลืออีกสอง
2 free spin แล้วอ่ะ
เร็วจัง
นั่นแหละดิ
เหมือนผ่านๆไปเร็วจัง อีก combo มาดูอีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้
สอง combo อืมแค่นี้พอ
นะคะนาจา
ครั้งสุดท้ายนะคะมาดู
เฮ้ยอ่ะแล้วจะโบนัสฟะแล้วคืออะไรอ่ะ
อืมได้ free spin 5ครั้งได้มา480 บาท
โอเค ก็ตามนั้นนะคะเพื่อนๆ คือมันได้ยังไงตอนเนี้ยมันจะได้เยอะเยอะเยอะๆตอนไหน
เอองงได้เยอะยังไงอ่ะ
นี่คือ40
เขานับเป็นหนึ่ง com อ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็หายไปเลยหนึ่ง combo แล้วก็พอเลื่อนไปถ้าไม่เจอก็คือไม่ได้ต่อ
เอ้ยอ่ น่าจะจบแค่ตรง1 combo แต่คือเมื่อกี้เหมือนจะ5อันปะ5อันได้ free spin ปะ
อืมจำอ๋อ
คือเหมือนแบบห้ารอบแบบถ้าได้ฟันใน
อืม
bet เดียวได้ห้ารอบนี่ก็คือได้
อืม
free spin มั้ง อ้าว ช่องได้ 5โบนัส5
อ๋อ
3อันจะได้ free spin ปะ
น่าจะต้องแบบรอดูเขาขึ้นใช่ไหมแต่เรายังไม่เคยซื้อ ก็จริงแต่เมื่อกี้เรา22เมื่อกี้ได้ไปได้มาเราก็เพิ่มมา23 เลย
อุ้ย เอ้า เหรอเออใช่ใช่ใช่
อืมใช่เนี่ยเล่นไปเล่นมาเราก็บวกมานะ
ก็บวกอยู่นะ แต่ก็แบบตะมุตะมินิดหน่อย
แบบว่าแบวแบว แบบน่ารักน่ารักก่อน
น่าจะ bet สัก10,000
อืมก็เกินไป
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะเล่นล้อเล่นนะ
หมื่นหนึ่งเลยเหรอ
เขาล้อเล่นนะเตง อะไร
เอาไงเพิ่มเบ็ดไปเลย
นี่คือเทอร์โบแล้วนะประเด็นอะ
เพิ่มเบ็ดไปเลย
นี่คือเทอร์โบแล้วนะ
โอ้โห
อันนี้คือเทอร์โบแล้วนะเพื่อนๆ
เร็วสุดก็ประมาณเนี้ยค่ะ
<laughs> อันนี้คือแบบ
อืมเทอร์โบสุดๆอืม
จ้า เทอร์โบ เทอร์โบมากมั้ง
อ๋อเขานับเป็นอย่างนี้ไหมถ้าเราได้สีแดงครบถึงกี่อันเนี่ยสองสี่หก
5 ไงบอกว่า5อัน
อ๋อเราก็จะได้ free spin ใช่ไหมคะ
5 อัน ใช่
อ๋อเร็วเร็วเร็ว
เมื่อกี้เห็นมัน5นะ อันนี้
อืม
จ้า
อืมไป
อยู่แค่ประมาณนี้นะเพื่อนๆ5ละ 100 100 100 100 60
อืม อืม 100 60 บ้าง <laughs> ใช่
โอ้ย40นะเพื่อนๆ
อืม
ก็ประมาณนี้นะคะ
อืมแบบน่ารักใสๆอะไรอย่างงี้
ก็คือเล่นวันนี้รวยปีหน้า
รวยปุ๊บ <laughs> ใช่
ที่บอกเลย
แต่อยู่กับ 16
แต่อยู่กับสปิน 996 นะเพื่อนๆอย่าลืม
ใช่ค่ะอุ้ยเมื่อกี้
โปรโมชั่นดีๆเอ้ย
มันได้มาสาม
โปรโมชั่นดีๆต้องมีที่เว็บนี้เลยนะจริง
ใช่ เยอะมากโปรเขาเยอะต้องเข้าไปอ่านดู
จริง 10 โปรโมชั่นแบบให้เราเลือกสรรมีทุกสิ่งให้คุณเลือกสรร
โปรมาก ใช่ เลือกอันไหนที่เข้ากับตัวคุณเลยเหมือนเลือกเสื้อผ้าเลือกอะไรเลือกไปเลยเอาโปรที่เข้ากับตัวเอง
ใช่ 500 อ่ะฝาก500เพื่อนๆฟรีอีก500อยู่
ไม่ต้องทำเทิร์น
อ้าวแล้วเมื่อกี้ไม่ได้หรอ
บัวเอางงเหมือนกัน
โทรอ่ะไอคนคอนโทร
มันฟันอะแล้วเสือมายัง
อ่ะหมุนไปจ้ะหมุนไปจ้ะคือยังงงอยู่เมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ไม่ได้หรอ
อืม
อะไรอ่ะ
งง
โกงหรอปะเนี่ย คือไม่ได้แหละ
อะไรก็เงียบ
คือไม่แย่อยู่แล้วยังจะโกงอีกเหรอ
อืม
ไม่ใช่เว็บสปินโกงนะ
อืมหมายถึง
เว็บเนี่ย
เกมเนี่ยแหละ
เกมเนี่ย ROMA เนี่ย คือวันไหน จะได้สัก1,000อะ
อืมใช่
นี่คือเล่นมาตั้งนานเนี่ยน่าจะได้ประมาณ
ก็คือเพิ่มเพิ่มลดลดอยู่อย่างนี้
200นะ
ใช่
นานแล้วแต่ก็ประมาณ200นี่เทอร์โบนี่เรากดเทอร์โบแล้วนะเพื่อนๆอย่าคิดว่าคลิปมันช้านะมันจะไม่ใช่
เพิ่มเพิ่มลดลด ใช่นี่คือเร็วสุดแล้วของเขา
ใช่เร็วสุดแล้วของเกมนี้นะเพื่อนๆ <laughs> เราพยายามกดสุดๆแล้ว
ได้เท่านี้อ่ะ แล้วก็หยุดกับค้าง
เทอร์โบเทอร์โบ เทอร์โบ นี่ถ้าเร่งคลิปหน่อยนะคือ ต้องเร่งสักวันคูณ3อะ
เพราะว่า เทอร์โบก็ไม่เหมือนเทอร์โบเลย
เทอร์โบ อยู่เทอร์โบ
เพลงใหม่เกสโนวานะเทอร์โบที่ไม่ใช่เทอร์โบ
ใช่ เนี่ยแหละ นี่แหละได้ไอถ้าเกิดมีเพลงใหม่ของเกสโนวาก็คือได้ไอเดียมาจากเกมนี้นะเพื่อนๆฟังไว้
ใช่
<laughs> นี่จ้ะเทอร์โบจ้า
อ่ะ
โบนัสอยากรู้ว่าโบนัส3อันแล้วมันจะได้เลย
เอ้ยมันลดลงมา มันยัง
นี่ อ่อยจ้ะ
แล้วก็ขาย
เอามา 2อัน2อัน แต่อ่อยนะ คือกวนประสาทมาก
แต่ไม่ให้ แกล้งหลอกไปงั้นแหละอย่างนี้ทุกเกมอ่ะชอบแกล้งหลอก
นั่นน่ะสิ อ้าว
หลอกเหมือนจะให้ เหมือนเราหลอกผู้ชาย
แกงเวอร์บ้านเราไม่เคยหลอก เขายอม จ้ะ
140 จริงๆไม่ถึง 200
คือไม่ต้องทำเป็นแบบตื่นเต้นให้เราได้ไหม เหมือนบูลลี่เราเลยเมื่อกี้ แบบ ว้าว ได้ตั้ง60นะ อะไรอย่างเงี้ย จ้ะ
60ก็คือเท่าเดิม <laughs> ที่เราเล่นไปนะคะเราเล่นเบ็ด60
20เพิ่มเลยไหม
เพิ่มแล้ว
โมโห มันไม่ตื่นเต้นเลยอะ
มันไม่มีอะไรให้ว้าวเลย
ใช่
ว้าวซ่า นี่เราจะเพิ่มเบ็ดแหละให้มันตื่นเต้นขึ้นเราอดใจไม่ไหว
เอาสูงสุดคือ150
โอเค
จริงๆ
สูงสุดแล้วไป เราไปเทอร์โบต่อเทอร์โบที่ไม่ใช่เทอร์โบต่อ
นี่เราเทอร์โบแล้วอ่ะ โอ้ย
ไปมาดูซิ
มันเร็วกว่านี้ได้ไหมอยากรู้อะ
ว่าจะเป็นยังไง
แค่นั้นแหละ อยากรู้แค่นั้นเลย
ก็น่าจะได้เท่านี้แล้วค่ะ
คือนี่ผ่านมาครึ่งชั่วโมงหรือยัง
ขอ 150
<laughs> โอ้ย เอ้ยเอ้ย
ได้ไหมอ้าว
อ่ะ
โอเคเมื่อกี้อ่ะ450
อ่ะ ไม่ต้องทำเป็นเงินได้แตกว้าวซ่าขนาดนั้นนะจ๊ะ คือแบบ โหล จ้ะ
เทอร์โบมาก
เพื่อนๆคะ มีใคร สามารถบอกไปบอกรู้จักกับเจ้าของ ROMA บ้างไหม หรือเกมเนี้ย ในค่ายนะ
เอาโรมันตรงแถวนี้ไปก่อน
ใช่ แปลกๆแล้วน้อง ที่เขาติดโควิดปะ ใช่ไหม
เขาติดกันแถวนี้เหรอ
ก็
ไม่ได้ดูเขา
เขานัวกันนะ
โอ้ยตายแล้วนั่นมันคนละที่เลย
อ๋อ อันนั้นอะไรนะ
เอมิรัล
คริสเอมาล่า
หรือคริสตันนะ
คริสตัน อ๋อ
ดูเอ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ค่อยสันทัด
ที่เขาเรียก ไปเลือกได้นะคะ เรียกได้ แต่ไม่ใช่น้องลิลลี่แค่นั้นเอง
<laughs> เอาองุ่นไม่ได้เหรอเมื่อกี้ยังเลี้ยงไม่
เออ ดูไม่ทัน
พวกองุ่น
มันเร็ว มันเร็ว มันดูไม่ทัน ใช่ไหม เร็วมากเลยดูไม่ทัน
ได้เร็วมาก โอ้ย
โอ้ย
ขนาดเพิ่มแล้วก็คือไม่มีอะไรตื่นเต้นให้วาวซาเลย
เบื่อ คือแบบมันตื่นเต้นตอนไหนอ่ะ เพื่อนๆเล่าให้เราฟังหน่อยได้ปะ
มันไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่ามันเนี่ยมันก็อย่างเงี้ยอยู่แค่เนี้ยอยู่แค่เนี้ย150 200 300 150
อ๋อ คือแบบอยากรู้ว่าถ้าเกิดได้เยอะๆ คือตอนไหนมันจะได้เยอะๆอ่ะ
ก็นั่นแหละค่ะหมุนชาตินี้ได้ชาติหน้าเขาบอกเนี่ยอ่ะ 350
อ่ะ นี่ขนาด5อัน องุ่น5อัน อะไรก่อนตอนเนี้ย
350 อืม ไป
จ้ะ
300น่ารัก
300นะคะ นาจาเพื่อน
อืม นะจากสองอ่ะเหมือนจะเพิ่มมา21,000ก็อ่ะ
ๆไม่
ไปอีกไป
เอออ่ะ นะ
อืม
เบ็ดนะ150ได้100
อืม
เพื่อนเพื่อนคิดเอา
แล้วก็มีกลับไม่ได้เลย
มีใครเคยเล่นเกมนี้แล้วบวกมั้งปะเอาแล้วองุ่นไม่ได้เหรอเอา
เอา มาคอมเมนต์คุยงงเหมือนกันมาคอมเมนต์คุยได้นะถ้าเล่นแล้วบวกเนี่ยมาบอกสิมันบวกตรงไหนฟันสิงโตตอนไหนอะไรยังไง
อืม ไม่ ไหนมันได้โบนัสแล้วมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง
เนี่ยมันก็อย่างเงี้ย 150
เราอยากรู้นะคะ เออเนี่ยเหรอ
อ่ะ300 อ๋ออันนี้เป็น
อ๋อ
combo สอง combo อ่ะ 450อ่ะก็เหมือนกับมาที่มา
เออ เออ
combo เดียวเมื่อกี้
เออโอเค <laughs> จางมาก
ไม่ต่าง
รู้สึกว่าจางมากเลยเพื่อนคือ
อืม
ไหนสิงโต
โอ้ยเล่นชาตินี้เลยเมื่อไหร่จบ
คือมีแบบคือแล้วประเด็นคือเป็นอันนี้คือแม็กแล้วนะเพื่อน 150
ได้เท่านี้อ่ะ150จริงๆหมุนแล้วหมุนอีก
น้อง คือเพื่อนๆหลับไปก่อนได้เลย
อ่ะนานอีกนี่เทอร์โบ
เดี๋ยวเราจะเขียนกำกับไว้ข้างใต้คลิปว่าตอนไหนที่ตื่นเต้นนะคะ
นาทีที่เท่าไหร่จะบอก
ใช่เลื่อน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 มาได้เลย
อื
<sighs> มันจืดจางมากเลยค่ะน้อง
ม
ลิลลี่
ใช่ไม่ไหวแล้ว
คือแบบ ช้ากว่านี้ก็ขึ้นนอนไปเลยตรงนี้นะจ๊ะ
ใช่ เอ้า เมื่อกี้ได้600เฉย
ฟันสิงโตปะ
อืม อ่ะเพิ่มมาอ่ะเพิ่มลดอยู่เท่านี้แต่สอง
แต่ไม่ได้ช่วย
ลดไปหนึ่ง
อะไรมากมายนะ ก็แค่นั้นแหละ คืออยากรู้ว่าคืออะไรตอนนี้คือจะได้ยังไงจะได้จากอะไรตอนเนี้ย
อืม
คืออยากรู้อ่ะ
อ่ะ อืม combo
มา
400อ่ะอ๋ออันนี้สาม combo ได้500อ่ะตื่นเต้นใช่ไหมอ๋อสี่ combo 550
อ้าว โอ้ว้า
โอ
ว
้
โอ้
วาซ่ามาวู้
น้องลี่ซื้อบ้านหรือซื้อรถ
วู้ สนุกเลยเอ้าไม่สี่ฟรีชีวิตอ่ะ
เอ้าได้ free spin เอาถึงแล้วเหรอ
อืมไม่รู้เหมือนกันไม่เห็นเมื่อกี้ว่าไม่ทันดูด้านข้างเลยมันบวกบวกอะไร อ่ะไปดูกัน
อ่ะ
อ่าอ๋อนี่เขาบอกเพิ่มจากยอดที่แล้ว
อืม
อืม
วาซาน
อ่าสาม อ่ะมาหน่อย
เฮ้ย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 
อุ้ยอ่ะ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 
อ่า
อันนี้วาซ่าขึ้นมานิดนึง
อ่า 1,100 1,050เฮ้ย
เออ1,100
อ่า น่าจะ
หมุนนาน
อืม
1,150
จ้า
อ่า 1,200อ่ะโอเคจบที่ 1,200วาซ่าสุด
อ่า นะคะเพื่อนๆก
โอเค โอเคค่ะ
็
นั่นอ่ะ
อ่า
เออ
อ่ะอันนี้ไม่ได้เหรอเฮ้ยโกงปะ
งงมาก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
งงเหมือนกัน ว่ามัน
เมื่อกี้ต้องได้ปะ
อืม อ่ะ 300
เฮ้ยไม่ใช่ปะเมื่อกี้มันต้องได้ปะ
ก็งงกับมันว่าทำไมมัน
รูปดาบอะ อะไรวะ มันโกงเรา ที่บ้านเพื่อนๆฝนตกกันไหมอะช่วงนี้ฝนตกมากเลยอะ
มันจะตกอ้าวอันนี้เมื่อกี้ combo นึงได้1,200เลยเฉยวินเฉย แล้วแต่อารมณ์นะคะ นาง อ่ะ
ห้าอันอาจจะเป็นดาบปะ
เมื่อกี้ได้ 1,200
เป็นดาบเหรอ หรืออะไรลูกอะไรอะ
งงเหมือนกันเมื่อกี้ได้เมื่อกี้ลูกอะไรแล้วได้เพิ่มมา
น้องลูกอะไร โอ้
ออนไลน์แล้วก็ได้ 1,200
พอหลังจาก 1,200ก็คือ50
อืม บวกบวกเพิ่มเพิ่ม
50เพื่อนเพื่อน
คือมันน่าจะมารัวๆนะมันจะได้บวกให้เห็นสักทีนี่พอเพิ่มเพิ่มลดลดอยู่นั่นแหละ
ใช่คือนี่แบบ แล้วก็แบบช้าๆ แบบแอ
อืม โอเค
อย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนไหวปะ
ขึ้น ยอดนี่ก็คือขึ้นขึ้นลงลง
หรือ200อะ ตอนนี้200ก็คือตื่นเต้นแล้ว
อืม
เพราะปกติ50นะคะ
ใช่มีหลุดมาพันอยู่สองรอบ
งง
แล้วก็เงียบไปประมาณ 48 รอบ
คือเขาเล่นกันยังไงถึงจะรวยอะตอนเนี้ยอยากรู้
300
เอ้ยเนี่ยไม่ได้หรอ คนไอ้โถเนี่ย
เออ
อันเนี้ย
เมื่อกี้เขาฟัง
อ่ะ
งงอ่ะไปแล้ว
เดี๋ยวเรารอดู
ไปแล้ว
งง
50งง
เริ่มงง
ดาบไม่ได้อย่างเงี้ยใช้แดงไม่ได้
ไม่ได้ เมื่อกี้มันไม่ใช่
ต้องเป็นแบบฟึบ
ใช่ มัน
อ่ะ
งง
เงียบ
เดี๋ยวเรารอดูดีกว่า
เงียบมา48รอบ
เริ่มสับสน อ่ะ
200
อันนี้ไม่ได้หรอ
ไม่รู้เนี่ย ต้องดูครับอ่ะเอ้า
เอา
ทำไมมันไม่ได้อีกคอมโบ
แต่เมื่อกี้มัน ไม่รู้ว่ามันอะไรของมันวะงงวะ
อืม
น้องพี่ไม่เข้าใจ
อืม โอ้ถ้าพี่ไม่เข้าใจหนูว่า ไม่ <laughs> เข้าใจเหมือนกัน
คืออยากรู้ว่าถ้าเกิดได้โบนัส 3อันเนี่ย
งงกับมัน
คือได้อะไร
แล้วก็ยังไม่ได้เลยตอนนี้
คือแบบเร็วกว่านี้ได้ไหม
เร็วสุดแล้วอันนี้เทอร์โบแล้วเขาบอกอยู่ว่าเขาเทอร์โบแล้วเขาเทอร์โบเท่านี้
มี double turbo ไหม
ROMA เป็นญาติกับสล็อต <laughs> จริงๆไงก็เป็นสล็อตเนี่ยค่ะเขาก็เลยแบบเทอร์โบแบบช้าๆสล็อต
เออ อ๋อ โถ ช่างน่าเศร้ากว่าจะเดินไปถึง เนาะ ป้ายรถเมล์หน้าเนาะ
ใช่ เพิ่มเพิ่มลด
ปีหน้าเลย
เนี่ยเหมือนยอดเราเนี่ยเขาเลย slow <laughs> กว่าจะเพิ่มกว่าจะ
โอ้ย เอ้ยเขาเหมือนเขาเร็วขึ้นนิดนึงปะ
เพิ่มเพิ่มลดลด อ้าวพี่คิดเอง
อ้าวเนี่ยที่ทำไมที่อย่างนี้มันได้อ่ะ
เอองงอ่ะ
อ้าวที่อย่างนี้ทำไมมันได้อ่ะ
อ้าวเออ เอองง
น้องมันโกงเราปะ
งงเหมือนกัน
เฮ้ยมันไม่ใช่ปะ
ที่แบบเมื่อกี้ได้ที่เอ้างง
อะไรวะ เราอย่าเพิ่งโวยวายเขาดีกว่า
งงกับมันเอาอย่าเพิ่งอุ้ยอ้าวอันนี้เจ็ดมาหนึ่ง
เอ้ย 700 แน่
combo 750 อ่ะแล้วก็หยุดที่750
750
หยุดแค่ที่นั้น
จ้า นาจ้า
เฮ้ยเพิ่มเพิ่มลดลดอย่างเงี้ย
เพื่อนๆท้อไหม เราท้อ ถ้าเพื่อนไม่ท้อเราท้อมากเลยนะ เราบอกไว้ก่อน
ใช่เพราะไม่รู้จะได้เมื่อไหร่เพิ่มเพิ่มลดลดอยู่อย่างนี้
คลิปผ่านไปชั่วโมงหนึ่งหรือยังอยากรู้ กดดูอีกที3ชั่วโมงแล้ว อ๋อเพิ่ง15 นาที
อือฮึอือ
<laughs> นึกว่า
เนี่ยเขานับจากอะไรพอมันได้บน combo อ่ะ200ไป
เราน่าจะต้องได้แบบสัก3 combo ป่ะ เอ้ย 4 combo ป่ะเมื่อกี้
อืม ใช่
ถึงได้ free spin
แต่ว่ามัน <laughs> โอ้ย
แล้วอย่างนี้ไม่ได้หรอ
มันก็ผ่านมาหลายชาติแล้วนะ
เออ งงอ่ะ เอ้ย อ่ะ
อืม
อีเวน
เนี่ยไป หนึ่ง combo 300น่ารักรูป
อีผี
แล้วเมื่อไหร่จะรวนขึ้นลงอยู่เนี่ย
โอ้ย
ค้างนานเหลือเกิน
เริ่มขู่ <laughs>
โอ้แล้วนะ
โมโหแล้วนะ โมโหแล้ว
เอ้าเอ้าดูดิอย่างเงี้ยหนึ่งเขา
พอที5ตัวนี่ไม่เห็นได้เยอะเลย
เอ้าแล้วอย่างนี้ทำไมไม่ได้อะเมื่อกี้มัน
ไม่เห็นได้พันกว่าเลย ไม่เข้าใจอ่ะ ใครเข้าใจมาอธิบายให้เราด้วยแต่ต้องมากระซิบข้างๆหู
มัน ใช่มาคอมเมนต์คุยกันได้
ไปเลย
ให้ไปส่งข้างหลังแอดมาเลยนะคะข้างล่าง ปักหมุดไว้อยู่
inbox มาเลยนะคะ
อืม
โอ้ยเมื่อไหร่มันจะได้เอ้า
อย่างนี้ได้งง
ไม่เข้าใจมัน อะไรวะ
อืม แล้วยังไงต่อเลยทีนี้
อ่ะ
อันเนี้ยองุ่นไม่ได้เหรอ
สิงโต ไม่ได้เพราะว่ามันต้องเริ่มจากอันนี้ไง
อ๋อ
ริมสุดตรงนี้ก่อนเอ้า เอาพอทีนี้เริ่มเร็ว
อืมแล้วแต่ลม
เออ เอา
อืมเอาอันเนี้ยอยู่ 1,500 big win โอ้โห
อุ้ยพันห้าพันห้าพันห้า
big win 1,500อ๋อ
จ้า
จากที่เสียไป150ประมาณ80ครั้ง
คือตอนนี้คือฉันบอกว่าฉันอยากรู้ว่าถ้าได้ปลาสาเอ้ยไอเนี่ย3อันนะโบนัส3อันมันจะได้อะไร
อืม
เธอให้ฉันดูหน่อย
เล่นมาประมาณ30,000กว่าตายังไม่ได้โบนัสสามอันเลย
ใช่ น่าจะยากมากเลยอะดูจากทรงแล้ว
ใช่เพราะเอาจริงๆเขาเหมือนแจกเรื่อยๆแต่แจกแจกลด
แต่มันไม่ได้แจกอะไรที่เราอยากได้
อืมมันแบบมันไม่ว้าวอะ
ใช่ แล้วมันก็ช้ามาก
ช้าแบบช้าจนโอ้
ท้ออะตอนเนี้ย
อืม
คือแบบว่า
ก็คือตาลายไปหมดแล้ว
ลูกน้องลิลลี่ ลูกเขา แล้วก็ลูกทุกเพื่อนๆอะว้ายเอ้า
เอ้าหมื่นเอ้า อยู่ๆเมื่อกี้ได้10,000เอ้าเลิกสิงงได้ได้ไงอ่ะเมื่อกี้ได้วายอ่ะวายกี่ตัว
เอ้า เออ 5
เมื่อกี้วายมาเพิ่มมาเอ้า
แล้วก็ได้อันนี้ ได้คุณคนนี้
30,000 แล้วเลิกแล้วค่ะพอแล้ว
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
ไม่ใช่ค่ะเลิกแล้วค่ะ
เอาเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วดูก่อน ยังไม่ได้ฟันสิงโตเลย
เออเอ้าแต่ก็ได้กับเอ้าได้กำไรมาเฉยเมื่อกี้เริ่มสองสองใช่ไหมนี่มา 30,000 เฉยงงๆแบบงงๆเมื่อกี้คือกำลังจะหลับเลยนะพอเขาให้ปุ๊บตาสว่างเลย
เออ เนี่ยเดี๋ยว ใช่ ตาสว่างสิคะให้ตั้ง 10,000เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้เหรอวะอะไรวะ
ใช่ งงอ่ะเออเมื่อกี้ได้มัน 10,000ได้ไงปูปลาปูปลามากเลย
เอาเดี๋ยว อ่ะอุ้ย
อ๋อ โอเค อ่า
วัยรุ่นเมกัน
อืมค่ะ
ค้างไปเลย แต่เขาช้าไปหน่อยนะ
อืมเขาช้าช้าก็คือช้าจนจะหลับอ่ะ
คือเกมแบบ มันช้าไปน้อยไม่หน่อยอ่ะ
อืม
มันช้าไปเยอะเลยอ่ะ
อืม
5ตา
อืม
อ่ะ10ตา10ตา10ตาแล้วก็ถ้าแบบว่าไม่มีอะไรก็คือเลิก
อืม ใช่บ๊ายบายลาก่อน
แต่นี่คือผ่านไปแล้ว10 ตานะ
เพราะว่าอันเนี้ย
อ๋อไม่ใช่
อ่ะที่หนึ่ง
อ่ะ หนึ่งตาที่1นะนี่เพื่อนๆ
มา
เฮ้ย
เอ้า
ทำไมมันไม่ได้สีอ่ะ
เอ้า
อุ้ย1,000 อ่ะ
เออพันหนึ่ง
น้อง
เออ ได้มา1,100งง
เอ้า
ตาที่สอง200
เฮ้ย จ้ะไม่ต้องทำเป็นแบบ เล่นใหญ่
ตาที่สาม อ่ะ150
เฮ้ยเหมือนเขามาเรื่อยๆเลยนะ
แต่ก็เบ็ด 150 ใช่แต่เขามาเรื่อยๆแต่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเมื่อกี้เหมือนเกือบจะหลับก็มา 10,000อะไรอย่างงี้
แต่แบบอะไรก็ไม่รู้
อ่ะ
คือเหมือนรู้ว่าเราเริ่มแบบ
อืม
เริ่มไม่ไหวแล้วนะ
อันนี้ตาที่ห้าเอ้าตาที่ห้าได้600เอ้าเมื่อกี้600งง
เฮ้ย
งงนะเขาก็มาเรื่อยๆนะ
เออ ใช่แบบมาเรื่อยๆแบบโอเคแหละ แต่ว่าช้าไปหน่อยอยู่
ใช่เอาช้าจนจะหลับ เมื่อกี้ตาที่อะไรนี่หก
เฮ้ย
หก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะใช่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 อันนี้ด้วยนะ อ่ะ800
โอ้ยรำคาญ คือมันแบบเหมือนจะเกือบจะเอ๊ะแต่ก็
งง อ่ะตาที่เจ็ดมาดูซิ
แต่ก็โอ้ย เฮ้ย
อืม
นี่ได้ทุกตาเลยนะ
เอางงเขาบอกว่าจะไปแล้วนะงงกับเขาเขาก็ให้นะเจ็ดอันนี้ตาที่แปดนะคะ
เนาะน้องเนาะ
อืม อ่ะไม่ต่อ ตาที่เก้า
ตาที่ 9 เฮ้ย โอ้ย
อืม โอเคอ่ะ200ขีดไปทำไม
โอ้ยเอาไม่ได้เหรอเนี่ย
200เอองงอย่างนี้เหมือนกันเอออย่างเงี้ยทำไมไม่ได้ขีดออกมาตาสุดท้าย
เนี่ยไม่ได้เหรอ ไม่งั้นเราได้ฟรีเลยนะ
เนี่ยตาสุดท้ายแหละ200
เอา
อ๋อ
อ่ะ ไปเลยดีกว่าอ่ะ
อ่ะ stop ก่อนกด stop auto อ่ะเนี่ยตาสุดท้ายพอดีอ่ะ
อุ้ยได้ 3,000 ไป
300
พอ
โอเคเมื่อกี้จบ22นะคะจบที่31แต่แบบ
กำไรประมาณ 9,000 นะเพื่อนๆใช่
ใช่แต่คือได้เพิ่มมาแบบงงๆเมื่อกี้ก็คือจะหลับแล้วแล้วก็ได้เพิ่มมาแบบงงมาก
งงมาก โอ้โห
จาก 22จบที่31เฉย
โอ้ ใช่แบบเออว่ะ
ตอนแรกกำลังจะหลับเลยนะอยู่อุ๊ยมา10,000อ๋อสะดุ้งเลย สะดุ้งไปเลยกันทีเดียวคือตื่นเลย
อย่าลืมนะคะเพื่อนๆเราอยู่กับสปิน 996 อย่าลืมนะโปรโมชั่นดีๆต้องเว็บนี้เลยที่สปิน
สปิน 996 ดีใช่
996 นะเพื่อนๆอย่าลืมนะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เอ้ยตรงคอมเมนต์นะคะ
ลองคอมเมนต์ไปดูกันได้กดเข้าไปดูกันได้
อย่าลืมนะปักหมุดไว้แล้วนะช่วยไปดูหน่อยจริงๆถ้าแบบว่าไม่ชอบนะ
ใช่ อืม
ไม่เชื่อล้อเล่น
อืมใช่
<laughs> ก็
ไปลองเล่นกันดูชอบแน่นอน
นั่นแหละก็ไปลองเล่นดูโหเว็บเขาแบบพนักงานก็น่าร
อ่า
ั กก็แบบว่าอย่าลืมนะคะเว็บนี้จ่ายเล่นได้แน่นอนเอ้ยเล่นได้จ่ายจริงพูดผิด
ใช่จ่ายจริง
เล่นได้จ่ายจริงนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe พวกเราด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วยนะคะเราลงคลิปทุกวัน
ค่ะ ก็ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ